วรรณคดีไทยล้ำค่าดั่งเพชรพลอย เรื่องรามเกียรติ์ยังคอยให้คิดหา ทศกัณฐ์หวงเมียจนเสียศักดา ต่างกับนักกีฬามีน้ำใจ กีฬาสีวันนี้ไม่ใช่รบ แพ้ชนะอย่าทำหลบให้สงสัย รวมแรงเล่นเป็นมิตรพิชิตใจ เหมือนกวีไทยสอนให้คนทำดี กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและขอต้อนรับทุกท่าน พบกับขบวนพาเหรดของโรงเรียนบ้านวังคอไหสงฆ์ประชาชนูทิศพบกับขบวนแรกนะคะ เป็นขบวนนะคะที่แสดงถึงความภาคภูมิใจนะคะโรงเรียนของเรานะคะ ได้สนับสนุนให้นักเรียนทุกคนนะคะ ได้มีศักยภาพนะคะทั้งด้านความรู้และด้านกีฬานะคะ โดย ขบวนต่อมานะคะเป็นขบวนเชิดพระเกียรตินะคะน้อมเสด็จสู่สวรรคาลัยนะคะ ผู้ถือป้ายนะคะ เด็กหญิงป่านฤทัยและเด็กหญิงสุชานุชนะคะ โรงเรียนบ้านวังไผ่ของเรานะคะ วันนี้นะคะเรารวมพลังแห่งความจงรักภักดีนะคะ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ โดยเบื้องหน้านะคะ คือป้ายถวายความอาลัยนะคะ อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะ และตามด้วยนางรำนะคะ ผู้ไร่รำอย่างอ่อนช้อยนะคะ โดยอาจจะขอนะคะแสดงนะคะเป็นการแสดงนะของนางรำนะคะ โดยแสดงในชื่อว่าถวายความอาลัยแด่พระ ราชินีพันปีหลวงนะคะ ขอเชิญรับชมค่ะ
แสงทองล่องลอยในยามอุตสา ยังเห็นพระเมตตาอยู่ทุกแห่งหน น้ำพระทัยฉโลมใจคน ทั่วพื้นแผ่นดินยังอบอุ่น พักยังส่องแสง ในดวงใจไทยไม่ลืม เสียงสายลมแผ่วเบาเหมือนเอ่ยคำปลอบ ว่าพระองค์ยังอยู่ใกล้ ขอกราบแทบบาทด้วยรักนิรันดร์ น้ำตาหลั่งพลันจากใจคนไทย แม้ เสด็จสู่ฟ้าไกล แต่ พระหฤทัย อยู่ในแผ่นดินนี้
ค่ะและนี่ก็เป็นการแสดงนะคะเพื่อถวายความอาลัยนะคะและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้นะคะ ตามมาด้วยขบวนต่อมานะคะขบวนเฉลิมพระเกียรติคู่พระบารมีปกเกล้าไทยนะคะประกอบไปด้วยป้ายเฉลิมพระเกียรตินะคะและอัญเชิญพานพุ่มนะคะเสลี่ยงอัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมราชินีนะคะที่มีความสง่างามนะคะโดยการสร้างความหวังและความภาคภูมิใจนะคะให้กับคนไทยนะคะที่พระองค์ได้ทรง กับพระราชกรณียกิจนะคะอย่างหลากหลายนะคะและตามมาด้วยข้อความที่ว่าไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาดนะคะสะท้อนให้เห็นถึงความอดทนและความกล้าหาญของเรานักรบชาติไทยของเรานะคะขบวนต่อมานะคะเป็น ขบวนนักรบผู้ชาญชัยนะคะผู้ถือป้ายนะคะเด็กหญิงฟ้าใสและเด็กหญิงวรารีนะคะตามมาด้วยกองทัพนักกีฬานะคะซึ่งวันนี้นะคะเราได้นำเสนอนะคะความสำคัญของกีฬานะคะที่ต้องมีความเสียสละและความกล้าหาญนะคะโดยความพิเศษนะคะวันนี้เรามีกองทัพทหารลิงนะคะที่มากับอุปกรณ์กีฬานะคะแล้วก็ อุปกรณ์ยาเสพติดนะคะเพื่อเป็นการต่อต้านนะคะให้เตือนให้ทุกคนรู้ถึงภัยนะคะของยาเสพติดนะคะแล้วก็หันมาเล่นกีฬานั่นเองนะคะ และบัดนี้นะคะก็มาถึงขบวนยิ่งใหญ่ตระการตาของเรานะคะนั่นคือขบวนเปิดประตูสู่รามเกียรติ์นะคะซึ่งขบวนนี้นะคะจะมีความงดงามนะคะแล้วสื่อถึงบทเรียนนะคะจากเรื่องรามเกียรติ์นะคะมาพร้อมกับป้ายความขวัญนะคะที่ว่าสืบศิลป์วรรณคดีเล่นกีฬาอย่างมีมิตรภาพแพ้ชนะไม่สำคัญอย่าทำตัวเหมือนทศกัณฐ์ก็พอวรรณคดีสอนใจกีฬาไทยต้องมีศักดิ์ศรีและอย่าเป็นยักษ์ใหญ่ใจร้อนน้ำใจต้องมาก่อนชัยชนะนะคะและที่สำคัญนะคะจุดไฮไลท์ของเรานะคะก็คือขบวนสุดยิ่งใหญ่อลังการนะคะเป็นขบวนรถนะคะที่ประดับไปด้วยดอกบัวทองบานสะพรั่งนะคะเปล่งประกายนะคะประดับไปด้วยปลาวารีสีทองรายล้อมอยู่รอบคันรถนะคะโดยบนรถนะคะจะพบกับหนุมานนะคะซึ่งเป็นพญาวานรนะคะและนางสุพรรณมัจฉาที่มีความอ่อนช้อยนะคะ ค่ะก็องค์รถทั้งหมดนี้นะคะก็เปรียบเสมือนความกล้าหาญของหนุมานและความอ่อนโยนของนางสุวรรณมัจฉานะคะที่วันนี้นะคะก็สื่อถึงการเล่นกีฬาอย่างมีน้ำใจนะคะ ค่ะต่อไปจะเป็นการแสดงเล็กๆน้อยๆนะคะจากทางหนุมานนะคะ ค่ะโรงเรียนบ้านวังหอยของเรานะคะต้องขอขอบพระคุณทุกท่าน